คนเราทุกคนก็หวังที่จะประสบความสำเร็จด้วยกันทั้งนั้น แต่เส้นทางที่จะประสบความสำเร็จนั้นก็แตกต่างกันไปตามแนวทาง และแนวความคิดของแต่ละบุคคล และเชื่อว่าคนที่ประสบความสำเร็จทุกๆ คนจะต้องมีข้อคิดอะไรบางอย่างที่เป็นตัวกระตุ้นเตือนใจอย่างแน่นอน ความมหัศจรรย์หลายอย่างที่เกิดขึ้นในโลกนี้ เริ่มต้นมาจากฝันกลางวันของคนบางคนนี้แหละ หนังสือดีเพียงเล่มเดียว สามารถเปลี่ยนชีวิตคนได้ ความคิดดีๆ เพียงความคิดเดียว สามารถสร้างแรงบันดาลใจ ให้เด็กวัดกำพร้าอดอยากยากจนขนาดต้องแย่งหมากิน ทะยานสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ได้ เราไม่สามารถรู้ได้ว่าเราจะบินได้สูงแค่ไหน จนกว่าเราจะกางปีกแล้วบิน ตราบใดที่คุณยังไม่ลงมือทำ อย่าเชื่อว่าคุณทำไม่ได้ จากประวัติของคนที่ประสบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ทุกคน มีหัวใจของความสำเร็จเหมือนกันสองประการคือ เขาชนะใจตนเอง เขาให้ความสำคัญเรื่องวินัยเป็นอันดับหนึ่ง คนที่ประสบผลสำเร็จไม่ใช่อยู่ที่แรงถึง แต่อยู่ที่มีความตั้งใจแน่วแน่ไม่เปลี่ยนแปลง ผู้ที่ประสบความสำเร็จไม่ใช่เก่ง แต่ต้องอิดด้วย ชัยชนะเป็นของคนที่อิดที่สุด ความสำเร็จเกิดจากอัจฉริยะหนึ่งส่วน ที่เหลือเก้าส่วนเกิดจากหยาดเหงื่อแรงงานและน้ำตาล้วนๆ ความยากลำบากเป็นมหาลัยชั้นสูง ในการฝึกยอดคน ความสำเร็จเกิดจากความยากลำบาก ไม่มีความสำเร็จใดตกมาจากฟากฟ้า ไม่มีชัยชนะใดได้มาโดยไม่ต้องต่อสู้ ไม่มีความสำเร็จใดได้มาโดยไม่ต้องลงแรง ความสำเร็จเกิดจากการลงมือทำ ไม่ใช่แรงอธิษฐาน ความสำเร็จมันอยู่ไกลเกินไปถึง กับคนซึ่งนั่งหงอยและคอยหา ความสำเร็จจะมาอยู่แค่ปลายตา กับคนที่คิดว่าต้องพยายาม เกิดในที่ที่ดีนั้นดีแน่ เกิดในที่ที่แย่ก็ดีได้ เกิดที่ดีแล้วแย่มีถมไป เกิดที่ไหนก็ดีได้ถ้าใฝ่ดี ผลลัพธ์แห่งความสำเร็จ ยิ่งใหญ่เกินกว่าที่ตามองเห็น คนที่จะประสบความสำเร็จต้องมีเป้าหมายในชีวิต ผู้ที่ปฏิเสธไม่ทำตามความฝัน จะไม่มีทางประสบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ได้ อดีตไม่สำคัญว่าเราเคยเป็นใคร แต่สิ่งสำคัญมันอยู่ที่ว่า วันนี้เราจะเป็นใคร และวันพรุ่งนี้เราต้องการความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่แค่ไหน คนที่ชอบทำงานง่ายๆๆๆจะเป็นได้แค่ลูกจ๊อกเขาตลอดชีวิต ผลงานล้ำค่าที่อุบัติขึ้นในโลกนี้ ล้วนเกิดจากมือของคนที่ชอบทำงานหนัก คนที่ประสบความสำเร็จไม่ใช่แค่เป็นนักฝัน แต่เขาเริ่มด้วยการลงมือทำ เอาแต่พูด เอาแต่ท่องทฤษฎีไม่ลงมือปฏิบัติ ไม่มีทางประสบความสำเร็จ ความสำเร็จเริ่มต้นเมื่อ คุณเชื่อว่าคุณทำได้ จุดอ่อนของคนที่ไม่ประสบความสำเร็จคือ การยอมแพ้ คนที่ประสบความสำเร็จ พยายามอีกครั้ง เสมอ ความรับผิดชอบทำให้งานออกมาดี ความรักทำให้งานออกมาสวย เป้าหมายทำให้สำเร็จโดยไม่รู้สึกเหน็ดเหนื่อย สาเหตุที่ทำให้คุณเห็นว่า อุปสรรคเป็นเรื่องน่ากลัว เพราะคุณละสายตาจากเป้าหมาย